ไอดีหาย เล่นสามได้จะมีส่งไปแล้ว ไอดีหายเนาะทำไงได้ ใช่
ที่ก็บอก
อันที่จริง ไอ้นี่ก็ไม่น่าไปเกี่ยวอะไรกับเขาหรอก FreeFire นี่ไม่น่าไปเกี่ยวอะไรกับเขาเขาจะแบนก็เรื่องของเขา
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อันนี้กับเขา
เออรหัส
เออ มานั่งปั้นใหม่ ไม่สนุกด้วยนะ
ไอ้มาร์คแต่เดือนมัน แบนหมด เนาะ
อืม
อะไรก็เป็นแต่ไม่ได้เข้าเฟซมา2 วัน มาบอกพิมพ์อะไรไม่เหมาะสม ไม่ได้เข้าเฟซมา2-3 วัน
เออนี่แหละ พี่ขอซับหัวหน่อยน้อง แล้วน้องเอากระทะไหมพี่ในกระทะ กระทะกระทะ กระทะน้องอยู่ไหนอ่ะ กระทะกระทะกระทะ เอ้าตัวนี้ไง อืม
กระทะเปล่าบอลดูกระทะ
กระทะไม่มี skin แล้ว skin อยู่
มีรหัส
ไม่มีรหัสนั้นหาย
เสาเสา ได้รหัสพอดีเปิดเทอม
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าดีเพราะว่าส่งไปแล้ว ส่งไป ผูกกับ ผูก กับอีเมลไปแล้วต้องรอ15 วันทำไมต้องรอตั้ง15 วัน น่าสงสัยมาก ในไลน์ในอะไรก็ไม่เห็นต้องผูกใน15 วัน ทำไมไม่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์วะ
ปล่อยไปเบิ่งแต่นั่น เอ๋เบิ่ง ดู FreeFire ตอนที่เหลือ9 วันดูตอนไหน
หืม
ดูเมื่อวานว่าตอนเหลือ9 วัน ดูเมื่อ2 วันก่อน
ดูเมื่อ2 วันก่อน
ตอนเย็น
ชอบปลูกตอนเย็นใช่ไหมล่ะ นี่
เห็นไหม
เครื่องกระโดดเอาไหมนี่ ใช้ไหม
บ้า ใช้ดีกว่า
ใช้ไหมกระโดดไปเลย อันที่จริงไม่น่าต้อง15 วันนะ24 ชั่วโมงก็พอแล้วโอ้โหไปยิงไปยิงไปยิง ไปยิงไปยิง ไงล่ะ
โอ้โหรีบดีดมาเลยแถวนี้มีแต่บอท
ที่รถเยอะ
Double kill.
สอง ไหนอีก
Triple kill.
ยิงกันกระสุนหมดแล้วเนี่ย ขอสับหัวหน่อยนะ
Quadra kill.
ยิงกันกระสุนหมดอยู่แล้ว งานนี้ อาจจะบอดทั้งแมปก็ได้ ขอสับหัวหน่อยนะน้องพี่ขอสับหัว
Dominating.
เห็นตลาดแป๊บๆอยู่เนี่ย
นะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ซื้อกระเป๋าสามแม่งนะ สโคปซี ใช้ไหมไม่ใช้ใช้อีกไหม
ใช้อะไร
ไม่ใช้จะวางระเบิดนะ
ไม่ได้ใช้หรอก
เข้าข้างๆนะอย่าเข้าข้างหน้านะ ตุ้มตามนะ ใครยิง ใครยิงอ๋อ
แต่ยิ่ง
เอ้าอยู่กลางวงนี่หว่า
ปืนตะขอมันจะอยู่กับศพบอท
ซื้อเอาก็ได้ 200
ตอนนี้มันจะมีคนอยู่ เกมนี้มันจะมีคนอยู่
ของอยู่นี่
ยังเหลือเต็มแมปอยู่ วางระเบิดตัวเอง มาแล้วอยู่ข้างล่างก็ได้ ใส่หมูใส่อยู่ใส่
ไม่เคยเห็นว่ะ
เจ้าอยู่ข้างบนนะ <laughs> ตาดีแห้ง
อุ้ยอุ้ยตก ตาย เฮ้ยใจเย็นๆก่อน ยิงนกยิงไม้ไปเรื่อย
ใส่อยู่ใส่ใส่อยู่ใส่ เห็นแวบ
ตาย กระสุนกับสิเม็ดบัตรตัวนี้ แค่บอทตัวเดียว
มาโดนอยู่นะ โดนมา
คิดว่าน่าจะลงไม่ได้
อยู่ตรงนั้นแหละสองตัว
ไปหาฟาร์มก่อน
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไหน
ของอยู่นี่
ใส่อยู่ใส่
Wipeout.
เจ้าอยู่ใส่ คือหลายแท้
Wipeout.
ของอยู่นี่
โอ้ย
ใส่เจ้าอยู่ใส่
โอ้โห บอดวิ่งไปยิงบอดวิ่งไปยิง
Wipeout.
บ่แตกบ่แตก กับหู
Killing spree.
ใส่อยู่ใส่ ใส่อยู่ใส่
Wipeout. Wipeout. Killing spree.
อยู่ใส่อยู่ใส่
Wipeout.
ยิงจนกระสุนจะหมดแล้ว
Wipeout.
ไปฟาดน้ำบอดตัว
กำลังสีฟ้า
Wipeout.
กำลังสีฟ้ามันจะยิง ตัวสุดท้ายขอเนี่ย
ถ้าเป็นคน
ถ้าเป็นคนก็ตายดิ มีอาร์คด้วยเนี่ยเอา
ถ้าเป็นคนพ่อก็น่าจะ ปล่อยให้ค่อยเล่นคนเดียวส่วนพ่อก็ไปตายที่ จริงหรือไม่
จริงแท้แน่นอน เอ้าตกใจหมด
ไม่จะเสียงอย่างเมื่อกี้
ว่าแต่บอท เหลือ5ตัว น่าจะเป็นคนนะ
ขอของหน่อย
อยู่ใส่ เจ้าอยู่ใส่
ก็อยู่ในเพลงบอกไม่ได้ด้วยนะ
Wipeout.
ของได้ละ
ใส่ละแลนไม่ใส่
Team Wipeout.
น่าเสีย
เฮ้ยเอ้ย